ดังมีไปตังช่วงที่สองของรายการสาวข่าวเด็ดที่สามของรายการสาวข่าวใหม่อีกเช่นเคยเราดูเรนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะถึงเย็นนี้นะคะสำหรับ รอสักครู่หนึ่งนะเบรกหน้านะคะสำหรับการ แขกรับเชิญเดทหน้ากับพี่ปรางนักรังปิดตังในช่วงหน้าห้ามพลาดในช่วงเดทหน้านะครับ ช่วงนี้ครับจากช่วงข่าวข้นจากคุณคนนู้เคยครับมาดูกันเลย สวัสดีครับ ตอนนี้การรีวิวแผ่น VCD ภาพยนตร์เรื่องซอสี่หรือเกณฑ์ตัดต่อตายสี่ มีโลโก้โรสดีดีเอนเตอร์เทนเมนต์ โลโก้ โรสดีดีเอนเตอร์เทนเมนต์ตั้งแต่ปี49ธันวาคม49จนถึงปัจจุบันไรออนเกตฟิล์มซึ่งค่ายหนังของซามิเอนเตอร์เทนเมนต์นิโอซีดีราคาถ้าไทยราคาเรื่องเดิม140 บาทนะครับ ชิงร้อยชิงล้านตกสวนชั่วโมงที่สมน มีเรื่องย่อแปลรักชงจินจิน เจ้าของลิขสิทธิ์และจัดจำหน่ายบริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับระยะเดชลิขสิทธิ์ของบริษัทโรสดีเดียเอนเตอร์เทนเมนต์ที่1หรือกษากรุงกลางกรุงเทพ1020นะครับ มีนะครับเบอร์กับโรสดีโอโรสดีโอกับ TS VCD นัทเทดีโอซีดีที่จุก2แผ่นที่มีการใช้ในจุกไอ้เครื่องเลือกวิธีการใช้กับเครื่องเล่น DOCD วิธีการใช้กับเครื่องใช้บันเทิงข้างเกินอยากเก็บข้างน้อยไม่ใช่ข้างเกินอยากเก็บไว้คางร้อนไม่ใช่ข้างเกินเก็บไว้ใกล้ความร้อนวันที่ผลิต1 กุมภาพันธ์ 2551วันจำหน่ายเมื่อ3 กุมภาพันธ์ 2541ไม่ใช่ครับ2551วันจำหน่าย3 กุมภาพันธ์ 2551เมื่อช่วงหลังวันห้าหันศึก หรือวันวาเลนไทน์วันธารบูชาวาเลนไทน์ปุจีนวันปุจีน และสถานีแห่ง และก่อนสถานีแห่งชาติ และวันคู่กติการ เปิดตัวรายการมาสเตอร์เปิดตัวรายการยกสยามเป็นครั้งแรกทศกัณฐ์ยกสยามเป็นครั้งแรก เปิดตัวรายการเจ็กกระเป็นครั้งแรก และรายการ และเปิดตัวรายการ 42211 เกณฑ์เป็นทันแรก เปิดตัวละครจังเลยรับ ละครเรื่อง วิยาบางกร สงครามนางฟ้า ละครเรื่อง ละครไม่รู้ นะครับ จะเป็นใบยาทย32851โซ4เกณฑ์ตัดต่อตาย4บริษัทโรสดีเดียแอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดคุณนักนองสั่งเราถูกต้อง ไว้ยากกุณเทศเสียงหนึ่งครับมาดูกัน
มาดูแผ่นกัน
แผ่นแน่หรือตกสวนนะครับมีโลโก้โรสดีเดียไรออนเอทฟีน DOCD ท่าไทยนิดวันสแกนว่าบริษัทโรสดีเดียเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดและไปอ่านเอง ซึ่งสภาพแผ่นตื่นตาล้อตานี้ถือว่า ไม่มีรอยครับดูได้ถึงซื้อไม่ได้นะครับดูได้มานะครับแผ่น2นะครับ โคโก้นี้สแกนนี้อย่างอนิน นะครับถือนะครับ หรือติดหยก สภาพตานี้ถึงไม่มีรอยเลยดูได้อย่างแน่นอน 100% ไปรีวิวจบไปแล้วนะครับสำหรับ การรีวิวนะครับทุ่งจบไปเมื่อสักครู่นะครับสำหรับดูดีฤทธีผลนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ภายนังก็คือรีวิวต้องเล่าตลอดสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนนะครับ วันที่ 2-8 กันยายน 2567 ข้อมูลกับทีวีที่ต้องวันนี้ช่อง JSD ของเราเรตติ้งมือหนึ่งในสัปดาห์ช่องวันอันดับหนึ่งนะครับ อยู่ที่เฉลยได้เรียบร้อยแล้ว ช่องเรตติ้งนะครับยังให้เรื่องหาอกตั้งแต่ก่อน141อายุแน่ที่2ครับช่องโมโน29ยังลดลงเช่นเดียวกัน จากสถานการณ์ช่อง3เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสถานการณ์ช่อง3สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเรตติ้งอันดับหนึ่ง เรตติ้งอันดับหนึ่ง เรตติ้งสูงสุดนะครับแต่เรตติ้งได้สูงสุด 1.83 ได้ดูนะขึ้นเล็กน้อยถึง3จากสากล102โดยซีรีส์นะครับ โดยละครต่างๆเยอะแยะมากมายที่มี โดยทางเรตติ้งสูงๆในกรณีน้ำทองกระแสซึ่งมันจะง่ายสุดที่ไปเฉลือ 2.25 และละครเรียพีรักส้มชูเรตติ้งทำไป 2.94 และดูว่า19แต่ แล้วก็ถึงรายการลุงเทนชุงกระแสตอบรับซึ่งกระแสดีๆจากกระแสต่างประเทศวันที่5ทำไป 2.5 ได้ดู 15 ครับ แต่รายการเดและรายการ อื่นๆนะครับสำหรับ กับลุงเทนชิงทุนนะครับสำหรับละครใหม่นะครับรวมร่างเรื่องเรตติ้งวันที่2เรตติ้งถึง6 EP ถึง5ได้เรตติ้งไป 2.85 ซึ่งกระแสตอบรับทุกกระแสตอบรับดีล้นหลามที่หนึ่งสาวโสดจากนางหนึ่งคนเดียว3ล้านจากรายการ4ล้านจากรายการรู้ไหมใครโสดสเปเชียล 2024 เรตติ้งทำไป15บวกกันไป 2.5 ได้ดู15ได้ดู15ครับ เด็กประเทศได้ จังหวัดได้ DK ได้เรตติ้ง15บวกกันไป 2.5 ก็ถึงรายการข่าววัสุดซึ่งพาเรตติ้งถือไป103เป็นรายการข่าวสูงจากภาพพาเวลีทีวีและไทยรัฐทีวี สู่ข่าววันเสาร์หน่วยเดินสู่คาเฟ่ซีรีส์โดยก็ทุกร้องเรตติ้งทำไป 2.85 สู่ซิทคอม สู่รายการนักซิ่งไทยแลนด์เรตติ้งทำไป 2.5 ส่วนคาเฟ่ส่วนอเมริทีวีสัปดาห์นี้จะเป็นรายการข่าวกำหนดรายการข่าวก็3มีละครเด็กคาเฟ่เด็กซีรีส์ตอนรัก7ปีเรตติ้งทำไป 2.85 ให้ดูทุกวันเสาร์อาทิตย์3ทุกวันเสาร์จอเรตติ้ง9ส่วนในค่ายของน้ำของเวิร์คพอยทีวีแท้ทีวีเวิร์คพอยเฉินตงซึ่งรายการใหม่บุตรนี้เสินโฮนะครับ15บุกไปสุขเทศได้เคได้กรุงเทพจังหวัดได้เรตติ้งกันไปที่5วันที่5กันไป 2.85 ได้15และรายการใหม่ลูกล่าเป็น EP สุดท้ายนะครับได้อีกทีต่อไป 2.85 ได้ดูทุกประเทศได้15ได้ดู15ครับไม่ดูและรายการใหม่ทองคำสังวายเรตติ้งวันเสาร์ที่7โดยเรตติ้งกันไป 2.85 ได้ดู4 4และ15บุกกันไปจากจังหวัด DK ได้ 0.85 และจนถึงรายการไม้ทองคำสังสีแต่เพชรกับเพชรสามสี นะครับได้เรตติ้งทำไป 2.85 ได้ดูติดต่อนะครับเรตติ้งทำไป 2.85 15บวกกันไป 2.845 โอ้พันนี้เป็นข้อมูลเย็นข้อมูลนี้นะครับรูนเทนชินชุงอีสองแปดเรตติ้งวันเสาร์ที่วันเสาร์เรตติ้งกิจนี้ก็ตึ้งเวลาบ่ายสักเวลา6 โมงเย็นเรตติ้งนะครับ โรงพักนี้ข้อมูลเย็นข้อมูลนี้นะครับรูนเทนชิงคุณเด็ก28เรตติ้งวันเสาร์ที่7โดยช่วงเวลาตอนเย็นแต่เวลา6 โมงเย็นถึง6 โมง 58 นาทีส่วนสุภาพบุรุษสุดซอยที่58นาที58นาทีถึง5นาทีได้ที่เสืออายะ15ส่วนรายการคดีเด็กติดคลายเรตติ้งทำไป 2.85 ส่วนความซ่องอาเรตติ้งทำไป 2.85 และช่อง8เมืองไทยซุปเปอร์แชมป์ในช่วงได้ชื่อไป 1.87 ติดอันดับ5 แต่ทำไมมากสูงของวันที่ประดูตะเลยจากรายการ Master Chef Junior ซีซั่น3เรตติ้งไป 2.85 ซึ่งรายการ The Voice ซีซั่น The Voice 2024 ได้แต่แสตอบรับได้แชท S นะครับได้เรตติ้งไป 2.85 ได้ดู 15 ได้ดู แล้วไฟนอลได้ถึงไป 2.5 และช่อง8มวยไทยไฟได้ฉลุไป 2.85 ส่วนรายการซุปเปอร์อาเลตอัจฉริยะเกินร้อยเรตติ้งไป 2.85 และสู่รายการซุปเปอร์เทนเรตติ้งไป 2.5 สู่รายการศึก12ราศีเรตติ้งไป 2.5 สู่อาเบริ นะครับ สู่รายการข่าวของแท้ ส่วนช่อง JS ได้รายการที่ส่วนจากสาการช่อง3เรตติ้ง11เรตอันดับ4ในสัปดาห์นี้ผู้สื่อเราได้น้อยๆนะครับตามฮัสอกนะครับตามก่อน102โดยละครเรื่องกระสูงสุดนะครับละครยันนังเธอบุญนะครับหนอรูซึ่งทางละครเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องเจ้าพระยาซึ่งประจำวันศุกร์ที่6กันไปเฉลย 2.85 และละครเพลินบุญเดตติ้งกันไป 2.5 ได้ดู15และละครโลกหมูมัเธอและบ้าฟาลายเดตติ้งทุกวันจันทร์อังคารเนื้อหัสศุกร์นะครับเรตติ้งกันไป 2.85 ครับ และรายการวาไรตี้เกมโชว์ในสัปดาห์นี้คือศึก12ราศีซึ่งตอนนี้ทางเรตติ้งถือนี่ไป 1.38 สู่รายการพลีบูเกมนัทไทยแลนด์อาทิตย์ที่8กันยายนเรตติ้งถือไป 2.85 นะครับ และส่วนช่อง JSD เรตติ้ง11ในสัปดาห์นี้ ผู้เฉลี่ยนะครับทางเรตติ้งเฉลี่ยนะครับในสัปดาห์นี้ ผู้เฉลี่ยนะขึ้นเล็กน้อย56นะครับซึ่งจากซาก่อน102ซึ่งกระแสทุกกระแสรักนะครับซึ่งกระแสตอบรับต่างดังซีเวอร์จากมวยมุนทินี EP 78นะครับเรตติ้งกันไป15บุกกันไปทุกประเทศได้ 4K ได้ต่างจังหวัดได้15บุกกันไป 2.5 ดู15 15ได้ดู15ครับ และถึงละครข้ามเรื่องใหม่นะครับจากละครจากกระเสือสิงสังป่าเรตติ้งกันไป 2.5 ได้ดู15และถึงละครข้ามเรื่องใหม่อย่างนะครับตกรักประปัดซึ่งตอนนี้จากหนึ่งที่แทนที่ช่องวัน31และนะครับ ส่วนพูดถึงนะครับส่งรายการข่าวของแท้ทีวีตอนนี้ได้โดดเด่นได้เลย2คืออยู่104ติดอันดับ7ที่เขาแจกรายการข่าววงชาวบ้านในสัปดาห์นี้ส่วนอันดับที่8หนึ่งคนช่อง8นะครับ3วายเรตติ้งไป 2.49 มีรายการเด่นในการดีมวยไทยมาอาทิตย์ได้แค่ 1.87 โซโล่กันในคนเดียวเดซีรีส์เรตติ้งกันไป 2.27 นะครับ นะครับ ส่วนพูดถึงข่าวนะครับ True for You ช่อง 24 True for You 24 เรตติ้งประมาณ 2.88 ติดอันดับ 9 จากรายการศึก CPS หน่วยมันสมางโลกวันที่ 7 คำไป 2.85 นะครับ มีรายการเด็กของช่อง GNN 25 กับรุ่งอรุณสายจีนผู้หวังข้อมูลเด่นๆนะครับสุดนะครับวันนี้นี่คือข้อมูลกับทีวีที่ต้อง Watch TV ที่ต้องครับ ที่บทเด่นได้เลย เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามการประกอบกับข่าวสารข่าวใหม่ครับ